สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาดวงจันทร์มาฝากนะคะ ดวงจันทร์กับดาวเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ เวลาเวลาเท่าไหร่เนาะถึงได้เอาดวงจันทร์มาฝากขณะนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ดวงจันทร์ยังสว่างอยู่เลย แม่ส้มขับรถออกมาทำงานเนาะ กลับบ้านไปก็ไม่มัวช้าค่ะ รีบตั้งไฟเลยเนาะ ดังไฟค่ะ ดังไฟตั้งหม้อนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะยายหงัดจะมา ก็จะมาทำต้มตรีนหมูค่ะ ต้มขาหมูให้ยายหงัดเนาะ พอต้มอันนี้แม่ส้มก็ต้มเปื่อยแล้วแม่ส้มก็มาปรุงรสอีกทีสำหรับแม่ส้มนี่ต้องกินแบบจัดจ้านนะคะ นี่ อันนี้เปื่อยแล้วเปื่อยร่อนเจาะเลยเพื่อนๆดีมากๆเลยอะยายหงัดเขาบอกว่าไปกินกินขาหมูแบบเนี้ยแล้วจะช่วยให้ไขข้อค่ะ เอ่อไม่ปวดเข่าแม่ส้มก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ที่จริงแน่แท้แน่นอนคือว่าอร่อยแท้แน่นอนเลยจ้าอันนี้ปรุงปรุงแบบนี้นะคะนี่ใส่ใบกระเพราค่ะ แบบนี้ไปเลยจัดๆแซ่บๆเปรี้ยวๆซดน้ำโร่งๆจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะต้มขาหมูเมนูถัดไปนะโอ้โฮเพื่อนๆเมนูนี้เป็นเมนูที่แม่ส้มแบบชอบมากๆเลยคือเมนูแกงป่ามะละกออีกแล้วจ้ะไม่เน้นเนื้อสัตว์นะ บางทีก็แอบเกรงใจเพื่อนๆนะคะที่แบบว่าเอ่อทำแต่เมนูนี้แต่ช่วงนี้มะละกอเยอะจริงๆค่ะมะละกอเยอะแล้วก็แต่ถ้าไปซื้อเขาก็ไม่แพงด้วยนะคะนี่หอมมากเสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไป ชอบกินค่ะชอบกินมากๆไม่ว่าจะเป็นผัดมะละกอแกงมะละกอชอบค่ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูถัดไปนะคะอันนี้เป็นเมนูของน้องแก้มค่ะวันนี้แม่ส้มจะมาผัดถั่ว ใส่อกไก่นะคะ น้องแก้มเขาก็จะกินได้ประมาณแครอทอกไก่แค่นี้แต่เขาไม่กินถั่วนะคะแต่ถ้ากินเอาเป็นผัดกะเพราเงี้ยเขาจะกินค่ะอันนี้เมนูของลูกสาวค่ะส่วนแกงป่านั้นของลูกชายอันนี้เป็นเมนูของพ่อค่ะพ่อแม่ส้มนะคะผัดปลาไหลแต่ผัดปลาไหลนี่แม่ส้มไม่ได้เอากินด้วยนะคะแต่ว่าจะทำค่ะ ผัดปลาไหลนะแม่ส้มก็จะเติมพริกไทยกระเทียมลงไปนะคะใส่พริกแกงค่ะวันนี้จะทำผัดเผ็ดแล้วก็เติมพริกลงไปด้วยนี่จ้ะใส่พริกให้หอมล้างปลาไหลอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะผัดไปค่ะผัดให้เนื้อเขาร่อนออกจากกระดูกนะคะเวลากินกับข้าวร้อนๆนี่เป็นอะไรที่แบบ ฟินมากๆแล้วก็เผ็ดๆอันนี้นี่ใส่ใส่ใบยี่หร่ากับใบกะเพราต้องเด็ดๆหั่นๆหน่อยนะคะใบยี่หร่ามันจะหอมฟุ้งขึ้นมามากๆเลยล่ะค่ะยิ่งฉีกนะจะยิ่งหอมค่ะเพื่อนๆค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับเมนูสวัสดีเมนูผัดปลาไหลของเรานะคะและก็นี่จะแกงมะละกอแม่ส้มจะเอามากินกับปลาค่ะไม่ไม่ใช่ปลาแบบชิงชังอะไรนะเป็นปลาแบบปลาเล็กปลาน้อยน้ำจืดเนี่ยค่ะกรอบอร่อยดีเหมือนกันนี่เลยเมนูที่ตั้งใจและขาดไม่ได้เลยคือปลาร้าทอดจ้าเป็นคนที่ชีวิตขาดปลาร้าไม่ได้ทอดปลาร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกินข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ออกแนวครึ้มๆเนาะ มามากินข้าวกันอันนี้เป็นต้มต้มยำ ตีนหมู ต้มต้มให้ยายงัดกิน แอบเอาของเขามากิน สองขามาค่ะมาเที่ยว ให้มาอยู่ด้วยเพื่อนๆบอกให้เอายายงัดมาอยู่ด้วยไม่มาจ้ะ หืม กับไข่เจียวปลาร้านะคะ ตายังเจ็บอยู่เลยเพื่อนๆตาตู่ กลืนน้ำลาย แล้วก็แกง แกงมะละกอ ผัดปลาไหลไม่ได้กินค่ะเอาไว้ให้พ่อ แต่ทำเอง มา กินข้าวกินปลาไข่เจียวปลาร้าคำแรกเลยจ้า หืมอ่อน แกงมะละกอของโปรดค่ะ มา กินขาหมูกัน คากิ หลุดเลยเพื่อนๆอุ้ยหลุดเลย แซ่บ
เอาเอาข้าวเหนียวกันไหม บุ๋มมามาดูซิว่าจะเอาอะไร กินอะไรได้ บุ๋มมา
อืม
อ้าว
อื้อหือ เปื่อย
อ่ะ เอาข้าวเหนียวกันไหมล่ะ
เปื่อยมาก
เอาเลย อืม เอายามาป่ะล่ะ ยาอะไรก็เอามาให้แล้วอ่ะ เหรอ เออ
น้องสาว
เอา
น้องสาวคนสุดท้อง
อะไรของแกเนี่ย ขนมเอามากินตรงนี้แหละ นี่เอาตังค์ไปเลย
เปื่อยมาก
เดี๋ยว ตังค์แกสิ ค่าอะไร แล้วค่ายาแก ทำไมเนี่ย
อื้อหือ
ไม่เอาตังค่ายาให้แก เอาข้าวเหนียวมา
เปื่อยยันกระดูกนะคะ
ไม่เอา นี่ข้าวเหนียวข้าวมีนี่ ไปค่ายาก็จะได้ให้ เฮ้ยเอาสิ เอาบุ๋ม มาเอาค่ายาไป อะไร เอา ไปไหนแล้ววะ คนนี้มันก็ให้มาเยอะแยะแล้ว มามามาก็จะไปให้มันอยู่
แซ่บ
ข้าวเขาก็ได้นะ ไม่เอา ไม่เอาแกจะไม่ให้ก็ไม่ต้องให้ ไม่เอาแกจะไม่ให้ก็ไม่ต้องให้แล้วแต่ ก็จะให้มันไม่เอา จะมามันก็ไม่เอาหรอกกูยากจะให้มันก็ให้
อื้อหือ
ไม่รู้มันไปแล้วไม่ต้องเอาแล้ว เออมันจะให้มันงั้น ก็บอกว่าเอาตังขยาไปตังขยาไปไม่เอาไม่เอาอะไรเลย อะไรของมันเนี่ยเอามาให้เยอะแยะ
อืม
อืม
ลมหนาวมาแล้วค่ะ แม่ไปไหนอะ
ลงคลิปลงคลิป
อือหือ ปรุงแบบเปรี้ยวเลยค่ะ ช่วงนี้มะละกอเยอะมาก ของชอบด้วยจ้ะ ถ้าหน้าแพงๆอ่ะลูกหนึ่งห้าสิบบาทเลยแม่ส้มเคยไปซื้อที่ตลาดนัดนะคะ อืม ลมแรง อืม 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 ไม่เลี่ยนเลยค่ะ หอม อืม อื้อหือ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ